ในยุคที่ทุกอย่างถูกเร่งให้เร็วขึ้น เราสั่งของแทบจะทุกอย่างได้ในคลิกเดียว เสื้อผ้าถูกผลิตออกมาทีละหลายหมื่นชุด ผู้คนไม่ได้ตั้งคำถามอีกแล้วว่า ใครเป็นผู้ผลิต แต่ถามว่าของถึงวันไหน สำหรับ PIGER WORKS เรายังคงเย็บกางเกงขึ้นทีละตัว คัดสรรในการเลือกแหล่งที่มาของฝ้าย เลือกเครื่องทอ โครงสร้างผ้า เลือกวัสดุต่างๆ เหมือนในสมัยที่โลกยังหมุนช้ากว่านี้ ทำไมเราถึงยังทำยีนแนวคราฟต์ เพราะเราเชื่อว่าของบางอย่างต้องใช้เวลา และคุณค่าบางอย่างไม่มีทางลัด เราไม่ได้ทำกางเกงยีนให้คุณใส่ได้ แต่เราทำกางเกงให้คุณได้ภาคภูมิใจที่ได้ใส่มัน เพราะเราใส่ใจในทุกการออกแบบ ทุกรอยเย็บคือความตั้งใจ ทุกเฟสที่เกิดขึ้น คือเรื่องราวที่ไม่ซ้ำใคร เราอาจจะไม่เร็วที่สุด เราอาจจะไม่ถูกที่สุด และเราเชื่อว่าของที่ดีจริงไม่ต้องรีบ และคนที่เข้าใจจะรู้ว่าเวลาทำให้ของบางอย่างมีคุณค่าขึ้นเสมอ PIGER WORKS Crafted with Passion Worn with Pride.